สวัสดีครับคุณวิจิตร
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมรับจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนายอำเภอเมืองนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามีประตูหน้าบ้านที่น่ามองนะครับน่าเคารพนะครับ ก็คือองค์เทวาลัยพระพรหมท่าน ซึ่งพระ ทางหลวงพ่อจรัญนะครับ วัดอัมพวันก็สร้างตั้งแต่เมื่อปี 2551 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าพระพรหมท่านเนี่ยเป็นผู้ลิขิตชีวิตนะครับ รวมถึงเป็นผู้ลิขิตความรักดังเช่นโบราณได้กล่าวไว้ว่า พรหมลิขิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคู่รักเนี่ยได้ถูกพระพรหมกำหนดขึ้นมาแล้ว ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการที่จะมา ให้พระพรหมท่านร่วมเป็นสักขีพยานในการจดทะเบียนสมรสของคู่ บ่าวสาวในวันนี้นะครับ แล้วเราเองก็มีความยินดีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานที่ตรงนี้เป็นหน้าบ้านประตูทางเข้าจังหวัดสิงห์บุรีเรานะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เพื่อมาสักการะองค์พระพรหมท่านนะครับ เพื่อให้สิงห์บุรีเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นเมืองรองนะครับ แต่ก็จะสามารถทำให้คนเนี่ยหลังจากไหว้พระพรหมแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปท่องเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีเราได้ เรายังมีของดีๆอยู่อีกเยอะนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
แล้ววันนี้มีอะไรให้กับคู่บ่าวสาวครับ
อ๋อครับวันนี้นะครับผู้ที่มาจดทะเบียนเนี่ยนะครับ ค่าธรรมเนียมปกติ 200 บาทเนี่ยครับทางวันนี้เราจะออกให้นะครับ อันนี้เรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ก็จะมีมอบหมอนมงคลนะครับ คนละ 1 คู่คนละ 1 ใบนะครับเท่ากับพูดง่ายๆคู่ละ 1 คู่นะครับ 3 ก็คือ มีช่อคุณดอกกุหลาบสดนะครับ เพื่อเป็นความหมายแห่งความรักในวันวาเลนไทน์วันนี้ก็มอบให้กับคู่บ่าวสาว และสุดท้ายนะครับ ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน1ฉบับนะครับ มอบให้กับคู่บ่าวสาวนะครับ เพื่อว่าไปลุ้นโชคเอานะครับ ถ้าโชคดีได้เงิน6 ล้านก็กลับมา ทำบุญให้กับพระพรหมท่าน หรือว่าไปใช้ตามอัธยาศัยของตัวเองไป ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ
วันนี้ที่มีอยู่แล้วกี่คู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ที่ลงทะเบียนมาณเมื่อวานนี้ทีแรกเราคิดว่าเรามี3คู่เราก็ดีใจแล้ว ปรากฏว่าจนถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นตอนนี้ได้มา10คู่แล้วครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่า
โอ้
จนหมดวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่คู่ แต่ไม่เป็นไรครับกี่คู่เราเองเราก็สนับสนุนแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนครับ
ครับ หนึ่งสองเอ้า
ชุมชนก็
หนึ่งสองสาม
บริเวณด้านหน้า และก็บริเวณด้านสมาคมก็มีนะครับ
พี่ ถอยไป ไล่พี่
ขอเชิญนะขอบคุณคณะครูอาจารย์นะครับนำลูกศิษย์
นับ
Happy Valentine Day
จุดไอเดียความคิด นะครับของท่านประธานสภา โรงเรียนอนุบาลเทศบาล3 6 8 นาฬิกากับอีก30 กว่านาทีครับท่านครับ ประธานในพิธีวันนี้โมงกว่าๆครับท่านก็ จะเดินทางมาครับวัน 14 กุมภานะครับวันวาเลนไทน์นะครับนะที่บริเวณเทวาลัยพระพรหมของเราจัดกิจกรรมพิเศษ เป็นการ จดทะเบียนสมรสนะครับมิติใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับซึ่งไม่เคยเกิดมาก่อน เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับของการ จดทะเบียนสมรสที่เวลาที่บริเวณเทวาลัยพระพรหม พรหมลิขิตครับท่านครับวันนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะแล้วก็ เชิญชวนพี่น้องชาวสิงห์บุรีนะครับที่ทะเบียนสมรสนะครับมาจดทะเบียนสมรสบริเวณตรงนี้เพื่อเป็นมงคลสำหรับตัวท่านเองเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะครับบริเวณด้านหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องที่สามนะครับท่านได้รอบสุนโอมครับ สุนโอมด้วย มารอบสุนโอมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กุญแจก็แขวนอยู่ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ มีสินค้าชุมชนครับแล้วก็บริเวณสมาคมวิไลโดยเฉพาะปลา อาหารจากปลานะครับ ที่บริเวณสมาคมศิษย์เก่าวิไลเกษตร เนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุดความรักความกลมเกลียวปองดองสามัคคี มีค่าธรรมเนียมด้วยเอา
ทีแรกตั้งใจจ่ายค่าธรรมเนียม
นะฮะ
ให้คู่ละ200เข้าใจว่านะครับผู้ว่า ไปไหนเกาะพ่อไว้ว่าให้พ่อดูแลแม่นะ
วันนี้คู่แรกครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับ น่าจะเสร็จสิ้น ทะเบียนสมรสชื่อเต็มๆก็คือใบสำ จากน้องๆมาขับกล่อมดนตรีในวันนี้ครับ
ได้อำนวยความสะดวกและก็ทดลองนะครับการจดทะเบียนนอกสถานที่นะครับซึ่ง โดยปกติครับตามระเบียบของนะครับอาจจะล่าช้านิดหนึ่งครับเพราะว่าการเซตระบบนะครับหนึ่งต้องใช้ระบบออนไลน์นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับบางท่านครับ สุภาพบุรุษครับบางท่านก็จดสามารถจดซ้อนได้นะครับนะก็เกิดเพราะอย่างนี้นะครับนะ ท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับสองท่านครับนะทำเป็นซิกแซกซิกแซกแสดงว่าชายต้องมีอายุนะครับ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับชายหญิงก็มีอายุ 18
อย่างนั้น นะใช้ระบบออนไลน์ครับท่านครับ
เสร็จไหม
ครับโอกาสที่จะมาออก การจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับจะใช้งบประมาณพอสมควรนะครับเพราะช่องมีการติดตั้งระบบ ทะเบียนออนไลน์นะครับนะต้องลิงก์กับสำนักทะเบียนกลางนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับออกจังหวัดเคลื่อนที่ออกอำเภอเคลื่อนที่เสียบบัตรรู้เลยนะครับว่า
จอ
เป็น ผ่านการสมรสมาแล้วนะครับนะสถานะจะขึ้นมาว่า สมรสนะครับ
กี่ครั้งรู้
ครับ ต้องถามท่านพลังงานครับว่านะครับ
ชีวิตคู่สุขสมนะครับ
ครับหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้ว
และก็สื่อมวลชนครับวันนี้ท่านนายกสมาคมมาแล้วนะครับ ที่จะนำกิจกรรมดีๆภาพกิจกรรมดีๆตรงนี้นะครับออกสู่สังคมป้ายเขียนไว้เลยนะครับ ทคนเก่งมาแล้ว พยานพร้อม สำหรับคู่แรกครับนอกจากจะมาสามีภรรยาแล้วจะมีลูกๆมาเป็นพยานอีกต่างหาก เยี่ยมยอด นะครับ มีครับ เอาเสร็จแล้วสำหรับคู่แรกนะครับ
ลี่สิงห์บุรีวีรชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคู่ที่แสดงความประสงค์มาจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ณ เทวาลัยพระพรหมแห่งนี้นะครับ รวมถึงผู้ที่เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ ก็ตามที่เราทราบกันดีนะครับท่านหลวงพ่อจรัญเนี่ยสร้างองค์เทวาลัยพระพรหมไว้นะครับ เพื่อเป็นสถานที่ตามวัตถุประสงค์นะครับ เป็นทั้งสถานที่ให้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เอาเป็นประธานกล่าวเปิด กล่าวอวยพรให้กับ
ประธานบริษัท ชารัฐรักสามัคคี สิงห์บุรี ครับ ซึ่ง เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะฮะ มีคำว่าจำกัดด้วยนะเป็นบริษัทเหมือนบริษัท ของเอกชนทั่วไปนะฮะ คือคุณวิจิตร เลิศไพบูลย์วงศ์ครับเป็นประธานบริษัทประชารัฐนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการมาหลายท่านครับวันนี้มีท่านพลังงานจังหวัดครับอยู่ทางด้านหลังนะฮะ ท่านโชว์ตัวหน่อยท่านพลังงาน อันนี้จังหวัดนะ ท่าน อดีตผอ.ททท.ลพบุรีพี่ติ๋ว ครับวันนี้มาเป็นคู่กับแฟนกับ สามีภรรยานะครับ ท่านประธานหอการค้า มาเดี่ยวมาโสด
มาโสดท่านมาหาคู่ข้างหน้าครับท่าน
หาคู่ข้างหน้าแล้วจะได้กลับไหมอ่ะ ท่านปลัดโส จ่าวันชัยนะฮะของอำเภอเมืองสิงห์บุรี ครับแล้วก็ผู้แทน ของพนักงานจังหวัดนะฮะผมจำไม่ได้เสร็จเลย รองนายกเหล่ากาชาดของ จังหวัดสิงห์บุรีเรานะครับ ก็เนื่องในโอกาสวาระพิเศษวันวาเลนไทน์วันนี้เดี๋ยวบอกนิดหนึ่งขออภัยท่านผู้ว่าท่านสุพจน์ยศสิงห์ธรรมท่านมีภารกิจที่อำเภออินบุรีก็เลยมอบให้ผมมาแทน ครับ จะปิดไหม นายก็เป็นคนโสด และพิเศษวันวาเลนไทน์วันนี้ครับ ผม และภรรยา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้รับเกียรติ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจดทะเบียนสมรส ในวันวาเลนไทน์ ใน กิมมิกว่าพรหมลิขิตชีวิตคู่สุขสม ซึ่งจัดโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคี สิงห์บุรี วิสาหกิจเพื่อสังคมครับจำกัด โดย ท่านวิจิตร เลิศไพบูลย์วงศ์ประธานบริษัทประชารัฐครับ จุดประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมให้มีความรักในครอบครัว และจดจำว่าได้มีการจดทะเบียนสมรสในวันพิเศษ ในวันวาเลนไทน์ และต่อหน้า องค์เทวาลัยพระพรหมในวันนี้ด้วยนะครับ โดยได้ประสานงานกับทางอำเภอเมืองสิงห์กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคู่ ก็คือเนี่ยฮะหมอนหัวใจเนี่ยนะฮะ ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคู่เพื่อเป็นการแสดงความยินดีด้วย กับผมก็ เอาให้คุณนายก็ถือหน่อย
ชุดหนึ่ง
ใจเลย ที่ของรักกันยาวนาน เน้นหน่อยนะฮะ ของรักกันยาวนานมีหลายท่านก็มี โซ่ทองคล้องใจมาแล้วนะครับ ให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรร่ำรวยเงินทองสมหวังในชีวิตการครองเรือนทุกประการ ครับ ยังไม่ท้ายนี้นะก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้ร่วมบูรณาการจัดกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้สอบ
ท่านพลังงานด้วยครับ
จัดฉากให้ดี
โอเค
สโมสรโรตารี่สิงห์
สาว
ผู้ชายจะร่ำรวยนะครับ
นั่นพี่
บังไหมจะบังไหม
นี่